พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกดปุ่มเปิดระบบนวัตกรรมน้ำบาดาลของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นแหล่งน้ำเพื่อให้เกษตรกรทำเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่ตำบลนาโป่งจังหวัดเลยจากเดิมที่พื้นที่ดังกล่าวเคยแห้งแล้งไม่มีลำห้วยไหลผ่านน้ำบาดาลและระบบกระจายน้ำจึงเป็นความหวังที่จะทำให้เกษตรกรสามารถทำเกษตรได้ทั้งปี
กรมทรัพยากร น้ำบาดาลให้นำไปใช้ ในการแก้ปัญหาภัยแล้งและการขาดแคลนน้ำพื้นที่อื่นๆได้ประโยชน์สูงสุดและมีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดปี นะครับรัฐบาลก็ดูแลประชาชนทุกพื้นที่
นายศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลดำเนินโครงการเจาะบ่อน้ำบาดาลเสริมให้กับแหล่งน้ำดิบเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำอุปโภคบริโภค 2 จุดในจังหวัดเลย จุดแรกที่เทศบาลนาโป่งตำบลนาโป่งอำเภอเมืองจังหวัดเลยจุดที่ 2 บ้านสะอาดตำบลน้ำสวยอำเภอเมืองจังหวัดเลยพร้อมระบบกระจายน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่กับนวัตกรรมน้ำบาดาลหอถังยักษ์เพื่อเกษตรกรแก้ภัยแล้งโดยชาวบ้านในพื้นที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี
ไม่มีไอ้ คลองน้ำใหญ่นะครับไม่มีห้วยใหญ่นะครับมันอาศัยน้ำฝนอย่างเดียว
อืม
ครับที่มีน้ำตัวนี้มาช่วยก็ดีนะครับ
อืม
ขอบคุณมากครับ
ครับเพราะว่าหมู่บ้านผมนี่ก็ขาดเรือขาดน้ำ นะครับช่วงนี้ทางกรมบาดาลกรมทรัพย์ก็มาทำให้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าจะได้ผลิตนะครับพืช เกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นทำสวนแตง แล้วก็ทำเป็นจะปลูกไม้นะครับปลูกสวนส้มประมาณนี้นะครับทำต่อไปนะครับ
อืม อืม แล้วโครงการนี้คิดว่าจะยั่งยืนแบบไหนยังไงครับ
ผมว่าก็คงจะยั่งยืนนะครับเพราะว่าระบบน้ำระบบ ทุกอย่างที่วางไว้ก็คงเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทำกันมาครับผม
อืม
ของเราเมื่อก่อนหน้าแล้งมันไม่มีน้ำพอมีโครงการของน้ำบาดาลเข้ามาก็สามารถปลูกพืชได้ทั้งปีทั้งทำสวนทำ พวกไม้ล้มลุกพวก แตงมะเขือ ผัก กะหล่ำผักกาดขาวอะไรพวกนี้ครับคือทำได้ทั้งปีเลยต่อไปนี้
อืม อืม
ครับ เกิดประโยชน์สูงสุดเลยตอนนี้ครับ
นวัตกรรมการพัฒนาน้ำบาดาลและระบบการกระจายน้ำถือเป็นต้นแบบให้นำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและการขาดแคลนน้ำกับพื้นที่อื่นๆให้ได้ประโยชน์สูงสุด เช่นเดียวกับชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดเลยที่น้ำบาดาลทำให้สามารถทำเกษตรได้ทั้งปีจนทำให้มีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สำนักข่าว TNN ช่อง 16 รายงาน
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกเพียบเลย และถ้าไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ เข้าไปได้ค่ะที่เพจ Facebook TNN Live นะคะ หรือจะเป็นช่องทางอื่นๆก็ได้ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ